ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็มาพบกับนับอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นับมาพร้อมกับรถคันนี้นะคะ เป็น Toyota yaris นะคะ 1.5e รุ่นปี 2011 นะคะคุณลูกค้าโอ้ยสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ คันนี้สวยแจ่มเวอร์นะคะ มาพร้อมกับนะคะกระจังหน้าประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็โลโก้ Toyota นะคะคุณลูกค้า ไฟหน้านะคะ เป็นแบบฮาโลเจน มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ ส่วนไฟนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มข้างของตัวรถนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กมาให้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีคิ้วหรือกันสาดนะคะ แต่งมาให้พร้อมนะคะ เราดูรอบๆตัวรถกันเลยนะคะเสาอากาศนะคะจะอยู่ตรงด้านบนนะคะ ตรงกลาง ประมาณนี้มีสปอยเลอร์นะคะ แล้วก็ ไฟท้ายก็จะมาคู่กับไฟด้านหน้านะคะคุณลูกค้า มีที่ปัดน้ำฝนนะคะ ของประตูที่ 5 มาให้ด้วยนะคะ คันนี้มีกล้องถอยด้วยนะคะตรงนี้ ค่ะ เซ็นเซอร์นะคะ มี 2 จุดด้วยกันนะคะคันนี้ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะทางร้านน้องนะคะ มีโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นที่ 1,900 บาทนะคะ ใครที่อยากเข้ามาชมรถนะคะ มาชมได้ที่บริษัทประเสริฐผลยศคานะคะ สาขา101นะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวน้องจะเปิด ด้านในของตัวรถนะคะ เราไปชมด้านในกันต่อนะคะคุณลูกค้า ภายในของน้องนะคะ จะประมาณนี้เลยคอนโซลกลางนะคะ จะมีโหมด Entertainment มีหน้าจอนะคะ มีระบบบลูทูธมาให้นะคะ
เปิดกุญแจเลยดิ
เดี๋ยวน้องจะเปิด ให้ดูเรือนไมล์นะคะ คันนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่แสนกว่านะคะ คุณลูกค้า
หน้าจอ
ประมาณนี้นะคะ หน้าจอทัชสกรีนมีมาพร้อมนะคะ ส่วน Entertainment เนาะแล้วก็แอร์นะคะ ส่วนเกียร์นะคะ เกียร์น้องเป็นแบบเกียร์แบบออโต้นะคะ เกียร์ออโต้มาให้แล้วส่วนเบาะนะคะ เบาะน้องเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ เบาะนุ่มมากนะคะคันนี้ พวงมาลัยน้องเป็น power นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะนับจะสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะคะคันนี้เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายนะคะคุณลูกค้า ประมาณนี้นะคะ เครื่องยนต์เดิมนะคะ ตัวถังเดิมนะคะ สวยๆ แจ่มๆ เลย ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ ก็โทรหานับได้ที่เบอร์ 065239 นะคะ 5847 คลิปนี้นับขอจบการรีวิวน้องเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนคลิปหน้านับจะรีวิวเป็นคันไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ